สวีดัส สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับ หลานกับอานั่งอยู่นำกันนะครับ เพิ่นถือว่าโอกาสและจังหวะนะครับที่ดี ก็เลยหลานสาวได้มีช่องน้องเชอรี่
ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official นะครับ ฝากแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับหลายๆ คณะหลายๆ คนที่ติดตามนะครับ ฝากหลานสาวที่จะนำเสนอสิ่งต่างๆ บ่ว่าสิเป็นช่องทางการติดตาม บ่ว่าสิเป็นทางร้องเพลง หรือกิจวัตรประจำวันนะครับ กิจวัตรประจำวันที่ทำอะไร หลานสิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเป็นสาว กำลังสิย่างสู่เข้าเป็นสาว แล้วกำลังฝึกหัดประสบการณ์ในการร้อง ในการรำ มื้อนี้ก็ได้มารับโอวาทนำอาว แล้วกำลังสอน กำลังสอนนะครับ สอนหลายๆ สิ่งหลายอย่างในการแนะนำ ในการแนะแนวชีวิตนะครับ ซึ่งหลานสาวก็นะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่กับแม่
แม่น
กับยายนะครับ มื้อฮอดแมวล่า มื้อใดว่างเพิ่นก็จั่งได้มา แล้วตอนนี้ก็ยังเรียน
แม่นค่ะ
อยู่บ่
วันที่ 1 เปิดเทอม
นะ วันที่ 1 เปิดเทอม สิจบยามใดบัดนี้
อีก 2 ปีจ้ะ ม.5 ม.6
อีก 2 ปี ม.5 ม.6 อีก 2 ปี ม.5 ม.6 นะครับ จ้ะ ก็สิจบ ฉะนั้นคือ ฝากแฟนคลับแฟนเพลง ซอยกดติดตาม กด Subscribe พร้อมกระดิ่งให้เชอรี่นะครับ YouTube ช่องน้องเชอรี่
ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official นะครับ เอาเชอรี่บอกกับแฟนคลับ
ค่ะ
จัก 2-3 นาที
ฝากติดตามน้องเชอรี่นำแหน่เด้อค่ะ แม่ๆ พ่อๆ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ เด้อค่ะ ว่าน้องเชอรี่สิเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่ง คลิปกิจวัตรประจำวัน หรือคลิปน้องเชอรี่ไปโรงเรียน น้องเชอรี่สิเฮ็ดให้อิหยังให้เบิ่ง สัมภาษณ์แม่ สัมภาษณ์ตา สัมภาษณ์ยายให้เบิ่งจ้ะ กะติดตามน้องเชอรี่แหน่เด้อจ้ะ อันนี้คลิปแรกของหนูค่ะ
คลิปแรก ก็คือ คลิปแรก
สิได้ต่อยอดพร้อมค่ะ ต่อยอด ก็คือสิเฮ็ดกิจวัตรประจำวันของเจ้าของนี่ล่ะว่าเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละมื้อค่ะ ก็สิร้องเพลงให้พี่น้องฟัง หัดร้องหัดรำค่ะ ค่ะ หัดร้องหัดรำ
แต่ละมื้อก็ทักทายแฟนคลับ ต้องให้ฮอด 1,000 ชั่วโมงถึงจะสร้างรายได้ 1,000 คนติดตาม แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงขึ้นไป
จ้ะ
นะครับ ก็จั่งสิสร้างรายได้ได้ ฉะนั้น จ้ะ คือช่วงนี้ก็คืออัพไปเรื่อย ตอนนี้ฝนตกอยู่ครับ อยู่ข้างนอก
ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องเบิ่ง
ครับ ตอนนี้ฝนตก
ฝนตกค่ะ
นะครับ แมวล่าครับ จักหน่อยแหละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทางซ่องก็ซ้อม
1 ทุ่มค่ะ
1 ทุ่มครับ แมวล่า 1 ทุ่ม 1 ทุ่ม แมวล่า 1 ทุ่มนะครับ ฝากแฟนคลับ
ซอยติดตาม
กดติดตาม กด Subscribe
ซอยแชร์ให้น้องเชอรี่นำ
แม่นครับ แล้วก็สิได้เสนอสิ่งดีๆ แม่น ให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น หัดร้องหัดรำไปนำค่ะ พัฒนาเจ้าของ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าจากจุดแรกที่หนูเข้ามาแล้วก็มาฮอดนี่หนูพัฒนาอิหยังแหน่ จากเป็นเด็กน้อยที่เว้าบ่เป็น ที่บ่กล้าเว้าว่าสิแสดง สิร้อง สิรำ สิอิหยังเป็นจั่งใดแหน่
นั่นแล้ว
พี่น้องติดตามแหน่เด้อค่ะ
นั่นแล้ว
ติดตามน้องเชอรี่แหน่เด้อจ้า เทื่อ อุ๊ย ห่าลางมื้อ เทื่อไปโรงเรียน ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าไปโรงเรียนน้องเชอรี่เฮ็ดอิหยังแหน่
นั่น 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 เห็นบ่
จ้า พี่น้องสิได้ติดตาม สิได้เบิ่งว่าน้องเชอรี่เฮ็ดอิหยังแหน่ไปโรงเรียน ว่าครูเพิ่นสอน ว่ากิจกรรมมันสิมีอิหยังแหน่ พี่น้อง ว่าน้องเชอรี่ได้เฮ็ดอิหยังแหน่ ได้ร่วมอิหยังแหน่ จ้า แล้วก็สิหัดนี่แหละค่ะ ไปถ่ายคลิปกับย่า ถ่ายกับแม่ สัมภาษณ์ ไปกับพ่อจั่งซี้จ้ะ สัมภาษณ์ว่าประวัติน้องเชอรี่เป็นมาจั่งใด ว่าแต่กี้น้องเชอรี่เป็นจั่งใด แฟนคลับสิได้ฮู้ค่ะ
ครับ เอา กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกแหกหมาน เอา แม่นจ้ะ โจเปิดให้แล้วนะครับ เปิดปฐมฤกษ์ให้แล้ว เอาฝากเบิ่งแยงลูกหลานนี่เด้อ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องเชอรี่นำแหน่เด้อจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ